คณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนภาคเหนือจัดงานปีใหม่นวัตกรรมใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ความท้าทายใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ประชุมเตรียมพร้อมในการต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในการปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ 27 เมษายนนี้ กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อการคุ้มครองเด็กสตรีจากการค้ามนุษย์และให้ความรู้ด้านกฎหมาย ภาคเหนือยังวิกฤตหนักหลังค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กพุ่งสูงประกอบกับอุณหภูมิที่สูงขึ้นส่งผลกระทบต่อประชาชนหลายพื้นที่ สวัสดีค่ะติดตามข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นนะคะวันนี้พบกันในวันพุธที่ 20 เมษายน 2559 ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารผ่านทาง LC cable TV เชียงใหม่ช่อง 4 แห่งนี้ได้เป็นประจำทุกวันนะคะเริ่มต้นกันด้วยคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนภาคเหนือค่ะก็ได้จัดงานรดน้ำดำหัวนะคะเนื่องในประเพณีปีใหม่เมืองหรือว่าสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะภายใต้ชื่องานปีใหม่นวัตกรรมใหม่ความสัมพันธ์ใหม่และความท้าทายใหม่ค่ะ เช้าวันนี้ที่สำนักงานมูลนิธิพัฒนาภาคเหนือตำบลสุเทพจังหวัดเชียงใหม่คณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนภาคเหนือได้จัดงานปีใหม่นวัตกรรมใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ความท้าทายใหม่ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะโดยจะมีกลุ่มนักพัฒนาภาคเหนือประชาชนในพื้นที่ต่างๆมาร่วมงานนะคะการจัดงานปีใหม่นวัตกรรมใหม่นี้ค่ะเป็นความร่วมมือของคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนภาคเหนือโดยจัดให้มีการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ในหน่วยงานการจัดเสวนาทบทวนความรู้ต่างๆโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิอย่างคุณเตือนใจดีเทศกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะดร.ประภาสปิ่นตกแต่งอาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะคุณประยงดอกลำไยเลขาธิการคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนภาคเหนือและคุณวราลักษณ์ชัยทัพนะคะเป็นต้นค่ะมาร่วมในการเสวนาในครั้งนี้นอกจากการรดน้ำดำหัวและการเสวนาแล้ววัตถุประสงค์หลักของการจัดงานค่ะยังต้องการที่จะเปิดตัวกองทุนจรัสใหม่ยศนะคะซึ่งเป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นเพื่อค้นหานักพัฒนายอดเยี่ยมที่สมควรจะได้รับรางวัลดาวจรัสแสงค่ะโดยภายในงานก็มีทั้งบุคลากรของหน่วยงานนะคะนักพัฒนาในพื้นที่ภาคเหนือและประชาชนมาร่วมเป็นจำนวนมากค่ะและในช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีพิธีรดน้ำดำหัวและขอพรเนื่องในวันสงกรานต์ด้วยค่ะ ค่ะไปต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะจัดประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเพื่อที่จะต้อนรับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งท่านก็จะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมราชการในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 27 เมษายนที่จะถึงนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ที่ห้องประชุม 3 ชั้น 3 อาคารอำนวยการศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และนายนฤชชัยป้อมเสือที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำด้านสังคมนะคะพร้อมคณะสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาตรวจสถานที่และประสานกำหนดการเดินทางของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่มีกำหนดการตรวจเยี่ยมและติดตามผลการบริหารแผ่นดินพร้อมมอบนโยบายให้แก่ผู้บริหารราชการและพบปะประชาชนชาวเชียงใหม่ในวันพุธที่ 27 เมษายนที่จะถึงนี้ค่ะและเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของจังหวัดเชียงใหม่ได้มอบหมายภารกิจให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดเตรียมการให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ด้วยนะคะโดยก็จะมีการจัดนิทรรศการต้อนรับค่ะในการปฏิบัติราชการที่บริเวณอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ประกอบไปด้วยนิทรรศการการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าการบริหารจัดการน้ำเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบลหรือว่าโครงการตำบลละ 5 ล้านบาทนะคะการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากตามแนวประชารัฐและโครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนเป็นต้นค่ะ ค่ะไปต่อกันที่กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะก็ได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อที่จะให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการ ค้ามนุษย์และก็การ ความเสมอภาคของเด็กและก็สตรีในประเทศไทยในปัจจุบันด้วยค่ะ ที่โรงแรมเชียงใหม่ออคิดจังหวัดเชียงใหม่นายพุทธิพงศ์สิริมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดงานการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อการคุ้มครองเด็กสตรีจากการค้ามนุษย์โดยมีนางสาววันเพ็ญสุวรรณวิสิทธิ์รองอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวร่วมเป็นเกียรติในการเปิดงานค่ะซึ่งกลุ่มเป้าหมายในการประชุมในครั้งนี้นะคะก็ประกอบด้วยพนักงานสอบสวนทั้งชายหญิงจากกองบัญชาการตำรวจภูธรกองบังคับการตำรวจภูธรนครบาลค่ะและทีมสหวิชาชีพนะคะซึ่งประกอบด้วยผู้แทนจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเด็กและครอบครัวจังหวัดทนายความล่ามผู้แทนองค์กรภาคเอกชนแกนนำสตรีผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวรวมทั้งสิ้น190 คนค่ะ นางสาวรัตนาไซยนิถีนะคะผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านสตรีเปิดเผยว่าปัญหาการค้ามนุษย์ในประเทศไทยซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์โดยมอบหมายให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นเจ้าภาพหลักในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านสตรีมีกลไกรับผิดชอบคือคณะอนุกรรมการด้านสตรีในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานค่ะปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นรองประธานและอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเป็นอนุกรรมการและเลขานุการนะคะมีการจัดทำแผนปฏิบัติการและมาตรการเร่งด่วนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านสตรีซึ่งประกอบด้วย2มาตรการ 11 ภารกิจค่ะนอกจากนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ยังได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านสตรีและเด็กหรือสสด.นะคะโดยทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนผลักดันเร่งรัดติดตามเฝ้าระวังและรวบรวมข้อมูลต่างๆค่ะทั้งศูนย์กลางและส่วนภูมิภาคเพื่อขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการและมาตรการเร่งด่วนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ค่ะ สำหรับการประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะก็จัดขึ้นเป็นรุ่นแรกค่ะระหว่างวันที่ 18 ถึง 21 เมษายนที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งก็จัดขึ้นด้วยกัน 4 รุ่นค่ะจะไปสัญจรนะคะไปจัดที่กรุงเทพมหานครนะคะที่นครราชสีมาขออภัยค่ะนครศรีธรรมราชและที่จังหวัดนครพนมต่อไปค่ะ ค่ะอีกหนึ่งปัญหาใหญ่นะคะปัญหาของการค้ามนุษย์นะคะในปัจจุบันค่ะตามนโยบายแล้วก็คำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการป้องกันและก็ปราบปรามการค้ามนุษย์ให้หมดไปนะคะจากสังคมไทยเราด้วยค่ะอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ในช่วงนี้คงหนีไม่พ้นในเรื่องของหมอกควันนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ไฟป่าค่ะหลังจากที่ผ่านพ้นกันมาแล้วสำหรับช่วง 60 วันห้ามเผานะคะตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ถึง 16 เมษายนที่ผ่านมาค่ะพบว่าหลังจากช่วงวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมานะคะก็มีปริมาณหมอกควันหนาแน่นค่ะปกคลุมในหลายพื้นที่นะคะทำให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพพี่น้องประชาชนรวมไปถึงส่งผลกระทบต่อทัศนวิสัยในการมองเห็นในการขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยค่ะส่งผลกระทบนะคะไปยังการสัญจรทั้งทางบกและก็ทางอากาศด้วยค่ะ สถานการณ์หมอกควันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะยังคงมีหมอกควันปกคลุมอย่างหนาแน่นท้องฟ้าและบนท้องถนนในตัวเมืองค่ะถูกปกคลุมด้วยหมอกควันจากไฟป่าอย่างหนาทึบประชาชนต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็สวมเสื้อผ้าที่มิดชิดค่ะในขณะที่ออกมานอกบ้านนะคะขณะที่ดอยสุเทพทางด้านทิศตะวันตกของตัวเมืองก็ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันหนาทึบเช่นเดียวกันค่ะซึ่งเป็นผลมาจากไฟป่าและก็การเผาในพื้นที่การเกษตร ที่กลับมาวิกฤตอีกครั้งขออภัยค่ะในเขตพื้นที่ภาคเหนือของเรานะคะทั้งนี้จากการตรวจวัดคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่าค่า PM10 เช้านี้ค่ะวัดได้นะคะสูงสุดอยู่ที่ 192 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งจังหวัดที่เกินค่ามาตรฐานค่ะมี 2 จังหวัดด้วยกันนะคะหนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดเชียงใหม่ค่ะแล้วก็จังหวัดเชียงรายค่ะคุณผู้ชมประชาชนก็ต้องป้องกันตนเองนะคะด้วยการสวมหน้ากากอนามัยเมื่อทำกิจกรรมในที่โล่งและมีการฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศลดปริมาณหมอกควันค่ะโดยทางจังหวัดเชียงใหม่ได้ออกมาตรการเร่งด่วนสั่งไปยังทุกพื้นที่ทั้ง 25 อำเภอนะคะให้เพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวนพื้นที่ป่าและเกิดไฟป่าระดมกำลังเจ้าหน้าที่เข้าดับไฟให้รวดเร็วที่สุดอีกทั้งอนุโลมให้เผาพื้นที่การเกษตรได้ในช่วงเวลาที่กำหนดเท่านั้นค่ะโดยต้องทำแนวกันไฟมิให้ลุกลามเข้าไปในพื้นที่ป่าสงวนหรือว่าเขตอุทยานแห่งชาตินะคะหากมีการลุกลามหรือว่ามีการร้องทุกข์มาค่ะก็ต้องดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดด้วยค่ะ ค่ะล่าสุดนะคะมีประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มค่ะได้เข้าไปเพื่อที่จะช่วยดับไฟป่าแต่ว่าก็เกิดกิ่งไม้หักนะคะแล้วก็หล่นทับจนเป็นเหตุให้เสียชีวิตค่ะก็1รายนะคะคุณผู้ชมซึ่งเกิดจากผลกระทบจากการจุดไฟเผาป่านั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะถึงแม้ว่าจะผ่านพ้นในช่วง 60 วันห้ามเผาไปแล้วนะคะก็ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนค่ะต้องช่วยกันนะคะไม่เผาในที่โล่งแจ้งหรือว่า ในพื้นที่ป่าก็ตามนะคะหรือว่าในพื้นที่การเกษตรค่ะพยายามที่จะไม่ให้มีการเผาเกิดขึ้นนะคะเพื่อที่จะไม่ให้มีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่าค่า PM10 พุ่งสูงไปกว่านี้ค่ะในขณะนี้ก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพพี่น้องประชาชนหลายครอบครัวแล้วนะคะในสถานพยาบาลต่างๆค่ะมีพี่น้องประชาชนไปรับการรักษาอย่างหนาแน่นนะคะเต็มโรงพยาบาลเลยนะคะโดยเฉพาะโรค ระบบทางเดินหายใจนะคะซึ่งถือว่าเป็นโรคที่พบบ่อยมากในช่วงนี้เนื่องจากว่าสภาพอากาศไม่ค่อยดีนะคะประกอบกับในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมมีอุณหภูมิที่สูงเกือบจะ 42 องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็ในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 21 เมษายนนี้ค่ะศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะคะก็ออกประกาศแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือของเราค่ะให้ระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ค่ะ ประกาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือฉบับที่ 2 เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณภาคเหนือ ในช่วงวันที่ 19 ถึง 21 เมษายน 2559 บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคกลาง จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร อุตรดิตถ์ และเพชรบูรณ์ ระมัดระวังอันตรายจากพายุลมแรงที่จะเกิดขึ้น รวมถึงอยู่ห่างจากต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาและสิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงทั้งนี้เนื่องจากความแตกต่างของมวลอากาศโดยในวันที่ 19 ถึง 21 เมษายนนี้ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนซึ่งเป็นอากาศเย็นได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือด้านตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคกลางซึ่งในบริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดหลายพื้นที่อยู่ก่อนแล้วประกาศณวันที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2559 ค่ะเมื่อวานที่ผ่านมานะคะในพื้นที่จังหวัดเชียงรายหลายอำเภอค่ะคุณผู้ชมก็มีลูกเห็บตกนะคะซึ่งก็ในบางพื้นที่ก็มีลมกระโชกแรงจนทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบค่ะเช่นเดียวกันกับพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ของเราเมื่อวานนะคะก็มีหลายพื้นที่ค่ะที่มีฝนตกแล้วก็ลมกระโชกแรงนะคะในวันนี้นะคะก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังนะคะ 19 ถึง 21 เมษายนนี้ค่ะอาจจะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ได้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะก็ต้องประกาศแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังกันด้วยนะคะโดยเฉพาะในช่วงเย็นๆแบบนี้ค่ะจะออกไปไหนก็ต้องพกร่มแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะเพราะว่าในช่วงเย็นๆก็อาจจะเกิดฝนตกและก็ลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ค่ะติดตามข่าวสารได้ใหม่นะคะกับข่าวท้องถิ่นในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ